แม่อยากซื้อทองคำนะครับ เพราะว่าก็เห็นราคามันขึ้นมาถึง เจ็ดหมื่น แล้ว ทีนี้เราก็ไม่ได้อยากจะต้องซื้อทองจริงครับ ก็ในเป๋าตังก็จะมี Gold Wallet นะครับ ที่นี่ครับ Gold Wallet ของเป๋าตัง ที่อยู่ในแอปเป๋าตัง ทีนี้การเปิด Gold Wallet ก็จะต้องมีการยืนยันตัวตนใช้บัตรประชาชนแล้วก็ต้องเซลฟี่เพื่อยืนยันใบหน้าเหมือนกับการเปิดแอปธนาคารทั่วไปนะครับ ตรงนี้สำหรับผู้สูงอายุก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงก็คือแต่ว่าเราสามารถทำให้ผู้สูงอายุหรือพ่อแม่เราได้ญาติพี่น้องเราได้นะครับ เราก็ช่วยช่วยทำให้ตอนเซลฟี่ ทีนี้เราก็เปิดใช้งานยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ลองเข้ามาซื้อดูว่าจะใช้งานยังไง ทีนี้ปัญหามันคือว่าขั้นต่ำจะต้องซื้อที่ เจ็ดพัน บาท ถ้าเป็น เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท ศูนย์จุดหนึ่ง บาททองคำนะครับ ถ้าเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ต้องเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ออน คือเป็นน้ำหนักของทอง อันนี้คือใช้น้ำหนักมาเป็นค่าเริ่มต้น โดยทองคำจะซื้อผ่าน สาม ร้านก็คือแม่ทองสุก ออโรรา แล้วก็ วาย แอล จี นะครับ ทีเนี้ย เจ็ดพัน มันก็มากไปครับ สำหรับการซื้อในแต่ละครั้ง ก็เลยสมัคร Binance Thailand ให้กับแม่นะครับ เพราะว่าของ Binance Thailand เนี่ย เราจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ โดยก็สามารถที่จะฝากเงินเข้าไปโดยตรงได้เลยนะครับ โดยใช้ คิว อาร์ Code ภาพนี้ก็เป็นตัวกระเป๋าของ Binance ไทยนะครับ ตัวทองคำก็คือ เพกจี นะครับ หรือชื่อเต็มก็จะคือ แพ็กโก นะครับ คือคริปโตที่ผูกกับทองคำ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ คือทองคำอ่ะตอนนี้อ่ะเป็นดอลลาร์จะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ คือยืนที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ และแนวต้านเนี่ย จะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับ ตัว Gold Spot เนี่ยคือ ห้าพันแปดสิบ นะครับ คือจะต่างกันอยู่ประมาณ ยี่สิบ ดอล เป็นบาทคือ
Heart takes
เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อย
with every breath I
คือจุด ห้าพันสองร้อย ที่เป็นแนวต้านเนี่ยคือ คนเข้ามารุมมาตุ้มมาซื้อกันตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเลยทำให้ทองอ่ะ ไม่สามารถผ่าน ห้าพันสองร้อย ดอลลาร์ไปได้
Shine a sweet surprise. With every step our hearts beat as one. Together.